แล้วเดี๋ยวอีกอันวางหน้าเส้นนี้
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
มองกล้องหน่อยมองกล้อง
ทำอะไรคะ พ่อ
เห็นอยู่ว่าทำอะไรมาถามอีก
ก็คนเขาไม่รู้อ่ะ
ยกแผ่นนี่ครับจะตั้งศาลพระภูมิครับ
เหรอครับ
ลูกชายจะได้ร่ำรวยครับ
เหรอครับ
พ่อจะได้เกาะลูกกินครับ
ชโย
อ้าว
เอาลูกสาวรวยด้วยนะ
โอเคนะ
รวยทั้งครอบครัวดีกว่า
ยกได้ไหมนะ
ยกได้ไหม ให้ต่อยช่วยอีกคนไหม
ไม่ได้แม่
ไม่แค่ยกมาแล้วเดี๋ยวมันก็พอเลยจากตรงนี้ไปก็โอเคละ
โอ้ยกูรู้แล้วกูรู้แล้วแมวทำไมกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เอ้หาท่อมาทำวางไว้อย่างลุง
เออแล้วก็กิ้งเอาเนอะ
แล้วเดี๋ยวกูดัน
ค่อยใหญ่หน่อย
ท่อมันกลม
อยู่หลังบ้านนู้นนะพ่อ เดี๋ยวแวะดูนกแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้มีนกเขา มากกไข่อยู่นกเขาที่นี่จะเชื่องมาก ไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยดูสิ
กกลูกกกลูก
กกไข่หรือกกเขากกไข่ค่ะพ่อเขาไม่ได้กกลูก
แม่เดี๋ยวก็ตกใจ กกไข่กกไข่ไปพอแล้วเดี๋ยวเขาตกใจ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ นี่คือรายการตามติดชีวิตพ่อ นี่คุณพ่อใช้วิชากลศาสตร์
นี่ เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก เดี๋ยวไป เตรียมดันในนั่น
เตรียมจับท่ออันใหญ่ไว้สำเนา
ทางนี้
เดี๋ยวพี่ต่อยที่จะดันข้ามนั่นไป
มันลื่นไหลไปอย่าง
เยอะ เออมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มาแล้ว
ให้ต่อยจับช่วยจับอีกข้างดีกว่า
ไอ้นั่นไปไหน
แต่แรงนี่แรงนี่นี่ นี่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  งัดเลย อย่างนั้นแหละไป โอเค
ให้แม่ช่วยจับข้างนี้ไปเลยอ่ะ
ไม่ต้องโอเค
นี่อ่ะจะได้แข็งแรง โอเคเลย
ไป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 งั้นไป
โอ้นี่วิชากลศาสตร์เห็นไหมเนี่ย
ลุงก็ยกนี่แหละ
ไหวไหมพ่อ
คนออกมาพี่มา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ไหว นี่
ระวังนะเนา หนักมาก
อย่าเลย
นี่ไงเรานี่ไงเรา
ไม่ไหวหรอก
เนาดันตรงนี้ไว้นะ
ใช้คนขาไงเรา ทำไมจะไม่ไหวเรา
เดี๋ยว อย่าให้มันกินดินนี้นะ
โอ้ยเจ๋ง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 
หนึ่งเดียวหนึ่งสอง
พอ เดี๋ยวยังไม่ได้ระดับ
ดีใช้ท่อมีท่อไปยาก
ได้มันเกินมาไหมเนี่ย
แต่ว่ามันเกินไปนะ
ครับสิ
ดันกลับไปหน่อย
อ๋อ
เกินยังโอเค
โอเค
เห็นไหมเดี๋ยว เลื่อนหน้าหน่อยนะให้มันเข้าตรงกับทิศก่อน
ใช่ค่ะ
เช็คทิศอีกทีนี่แม่เลิกถ่ายได้ละ ถ่ายแล้ว
ค่ะโอเคค่ะ